โมเสสเป็นบุคคลจริงในประวัติศาสตร์หรือเป็นเพียงตำนาน มานาคืออะไร งูทองสำริดที่ยกขึ้นในถิ่นทุรกันดารกับกางเขนของพระเยซูเจ้ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ มาค้นหาความหมายของพระวาจา แง่มุมประวัติศาสตร์และคำสอน กับผมคุณพ่อกฤษฎาลิ้มเฉลิม ใน Sinapis Tell วันนี้เรามารู้จักโมเสสกันนะครับ ในหนังสือกันดารวิถีเล่าว่าโมเสสนำพาชาวอิสราเอลเนี่ยออกจากประเทศอียิปต์ โมเสสเนี่ยชื่อของท่านนะน่าจะสอดคล้องกับถิ่นที่มาของท่านนะครับ ท่านเกิดที่อียิปต์จึงมีนักวิชาการบางกลุ่มเนี่ยโดยเฉพาะนักวิชาการอียิปต์เนี่ยบอกว่าชื่อของท่านเนี่ยเป็นชื่อภาษาอียิปต์เนาะซึ่งโมเสสเนี่ยปรากฏอยู่ในชื่อของฟาโรห์บางท่านเนาะเช่นทุตโมเสสบุตรของทอสทอสคือเทพเจ้าแห่งปัญญาเนาะเทพเจ้าแห่งตำราเทพเจ้าแห่งความรู้เนาะหรือราเมเสสบุตรของรา ราก็เป็นเทพเจ้าดวงอาทิตย์เนาะดังนั้นชื่อโมเสสเนี่ยแปลว่าบุตรหรือแปลว่าลูกนะครับแต่สำหรับชาวฮีบรูเนี่ยบอกไม่ใช่นะโมเสสเป็นฮีโร่ของฉัน ดังนั้นนะครับ โมเสสเนี่ย จึงมีรากศัพท์ในภาษาฮีบรูนะคือมาชา ซึ่งแปลว่าดึงขึ้นจากน้ำ จึงสะท้อนกับเรื่องราวการเกิดของท่านนะครับซึ่งเล่าว่าในสมัยนั้นเนี่ย ฟาโรห์เนี่ยมองไปในอาณาจักรทำไมชาวฮีบรูมันเยอะอย่างนี้ จึงพยายามที่จะลดจำนวนลงลดจำนวนประชากรชาวฮีบรูลง ใช้แรงงานก็แล้ว กดขี่ข่มเหงก็แล้วก็ยังไม่ลดจึงใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเลยสั่งฆ่าบุตรที่เกิดใหม่ นะ ก็พระคัมภีร์เล่าว่า แม่ของท่านเนี่ยคลอดท่านแล้วก็เลี้ยงดูท่านจนถึงเวลาหนึ่งเนี่ยเลี้ยงดูไม่ได้แล้วก็เลยนำท่านเนี่ยใส่ตะกร้าแล้วก็ลอยน้ำเนาะเรื่องราวในพระคัมภีร์ก็เล่าต่อไปอีกว่าธิดาของฟาโรห์เนี่ยไปอาบน้ำตอนนั้นพอดีเลย เห็นตะกร้าลอยมานั่นคืออะไรนะ ก็เลยสั่งสาวใช้เนี่ยไปนำตะกร้านั้นมาหน่อย นะครับเมื่อเปิดตะกร้าพบเด็กทารก จึงยกขึ้นจึงยกท่านเนี่ยขึ้นจากน้ำขึ้นจากตะกร้านั้นจึงเป็นที่มาของชื่อท่านโมเสสแปลว่า ถูกยกขึ้นถูกดึงขึ้นนะครับดังนั้นนะครับเรื่องราวของโมเสสเนี่ยจึงสอดคล้องและมีความหมายทั้งในภาษาฮีบรู และในภาษาอียิปต์ด้วยนะแต่มีนักวิชาการบางกลุ่มบอกว่า ตกลงแล้วโมเสสเนี่ยเป็นบุคคลจริงๆหรือว่าเป็นเพียง บุคคลที่ถูกแต่งขึ้นมาเป็นเพียงตำนานนักวิชาการกลุ่มที่ไม่เชื่อว่าโมเสสเนี่ยเป็นบุคคลจริงๆเนี่ยก็อ้างว่า เราไม่ค้นเราไม่สามารถค้นพบหลักฐานเมืองต่างๆที่กล่าวมาได้เลยว่าโมเสสเดินไปเจอเมืองนี้เจอเมืองนี้ไม่เจอเลยนะครับแต่สำหรับนักวิชาการที่เชื่อว่าโมเสสเนี่ยเป็นบุคคลจริงๆเนี่ยก็ได้อ้างหลักฐานบางประการเพื่อจะสนับสนุนความคิดของท่านเนาะหนึ่งในนั้นนะครับค้นพบในศตวรรษที่สิบสี่ชื่อเป็นจดหมายนะครับที่ชื่อว่าจดหมายอามารนาจดหมายอามานาเนี่ยมีชื่อชื่อหนึ่งปรากฏคือชื่ออาบีฮูหรือฮีบรูเนาะคล้ายๆกันนะครับฮาบิรูฮีบรู เป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งบุกเข้าไป แล้วก็ไปยึดครองคานาอันพูดถึงการอพยพพูดถึงการนำของบุคคลสำคัญเนาะก็เชื่อว่าเนี่ยแหละครับคือชาวฮีบรูที่เข้าไปในดินแดนคานาอันโดยการนำของโมเสส นอกจากนี้นะครับในศตวรรษที่สิบสามเนี่ยก็ค้นพบ ศิลาจารึกที่ชื่อว่าเมอร์เนปตาศิลาจารึกเนี่ยนะครับสำคัญมากเลยนะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่มีคำว่าอิสราเอล ปรากฏอยู่ และได้กล่าวถึง การเดินทางการอพยพ และก็การเข้าไปในดินแดนคานาอันดังนั้นโมเสสจึงเป็นบุคคลจริงในประวัติศาสตร์ครับเราเชื่อเช่นนั้นเราย้อนกลับมาที่ในหนังสือกันดารวิถีที่เราได้ยินวันนี้เนาะหลังจากที่โมเสสเนี่ยนำพาชาวอิสราเอลเนี่ยออกจากอียิปต์แล้วชาวอิสราเอลเนี่ยไม่ happy ครับบ่นตลอดเลยดูบ่นว่าดูสิ อยู่ในอียิปต์ดีๆอยู่แล้วนำฉันออกมาทำไมอาหารก็ไม่มีน้ำก็ไม่มี ดังนั้นพระเจ้าจึงประทานอาหารลงมา ซึ่ง เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งครับเป็นเกล็ดสีขาวๆเมล็ดเนี่ย มันคล้ายๆกับเมล็ดผักชีเนาะ แล้วก็เวลาที่เอามาบดๆเนี่ย ก็มันๆมีขมๆแล้วนอกจากนั้นยังมีรสหวานคล้ายๆน้ำผึ้งด้วยนะครับรสชาติคล้ายๆกับแป้งทอดอะไรเงี้ยพ่อก็ไม่เคยชิมเหมือนกันนะเขาเรียกมันว่ามันฮูมันฮูแปลว่านี่มันอะไร แต่ในภาษาไทยแปลว่ามานานะดังนั้นนะครับ มานาเนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าชาวอิสราเอลเองก็ไม่รู้ก็เรียกมันว่านี่คืออะไรนะ นะครับดังนั้น เราจะเห็นว่าอาหารที่พระเจ้าทรงมอบให้เนี่ยเป็นสิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนว่าคืออะไร ซึ่งในพันธสัญญาใหม่เนี่ยเราก็พบอาหารนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับแต่เป็นรูปของสินมาสนิทจากเดิมที่ไม่รู้ว่านี่คืออะไร ในพันธสัญญาใหม่บอกว่านี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกคือองค์พระเยซูเจ้าเองเราย้อนกลับไปที่เรื่องราวของโมเสสอีกครั้งหนึ่งนะครับแม้ว่าพระเจ้าจะมอบมานาลงมาเป็นอาหารแล้ว ชาวอิสราเอลก็ยังไม่หยุดบ่นเนาะโอ้ดูสิอาหารจืดชืดเหลือเกินไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีสุดท้ายแล้วก็ฉันตายตายแน่ๆเลยตายแน่ๆอย่างนี้ครับเรื่องราวก็เล่าต่อไปว่าพระเจ้าบันดาลให้มีงูพิษเข้ามากัดชาวอิสราเอลล้มตายกันเกลื่อนกลาดเลย ชาวอิสราเอลก็เลยรวมกันแล้วก็มาขอความช่วยเหลือจากโมเสสเนาะช่วยวอนพระเจ้าเพื่อพวกเราด้วยเถิดพวกเราจะตายกันหมดแล้วพระเจ้าทรงสดับฟังและบอกโมเสสว่า ให้โมเสสทำรูปงูสำริด ตั้งขึ้นแล้วใครที่ถูกงูกัดให้มองรูปนั้นแล้วจะได้รับความรอดจากงูทองสำริดนี้ครับผู้นิพนธ์พระวรสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักบุญยอห์นได้นำรูปงูทองสำริดในสมัยโมเสสเนี้ย มาเพื่ออธิบายพระหัตถธรรมของพระเยซูเจ้า นักบุญยอห์นเล่าว่า โมเสสยกงูทองสำริดขึ้นในถิ่นทุรกันดารฉันใด พระเยซูเจ้า ผู้ถูกตรึงกางเขนก็คืองูนั้นซึ่งใครมองและเชื่อก็จะได้รับความรอด หากทุกคนชื่นชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับขอบคุณครับ